สวัสดีค่ะ ที่นี่ เจทีเค นะคะ จุฑาเครื่องครัว ร้านเราอยู่ติดธนาคารธกส.อำเภอโชคชัย วันนี้นะคะพี่สมทรงเจ้าของร้านเองเลยนะคะ มาแบ่งปันสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ ที่มองหาสินค้าไปลงเพิ่มหน้าร้าน หรือกำลังมองหาธุรกิจจะเปิดร้านแฟรนไชส์ทุกอย่าง 20 เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่สมทรงก็จะมาแนะนำนะคะว่าร้านเรา เจทีเค มีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยบรรยากาศนะคะในร้านเรา นี่คือแม่ค้านะคะ เจ้าของร้านตัวจริงเลยร้านพี่สมทรงเนี่ยเปิดมาหลายปีแล้วนะคะ10 กว่าปีแล้ว แล้วทีเนี้ยลูกค้าก็จะมาจากโลกออนไลน์กันทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะเยอะมากเลยที่มาจากโลกออนไลน์ ทีเนี้ยหลายคนนะคะก็จะเชื่อใจร้านเราเนาะก็ใช้วิธีโอนเงินนะคะ มัดจำค่าสินค้าก่อนจัด ก็จะโอนมาเลยไม่มีปัญหาที่นี่จริงใจค่ะ พี่สมทรงในฐานะเจ้าของร้านชอบแบ่งปันนะคะ เป็นผู้หญิงที่ใจดีนะคะ หน้าตาก็หวานนะคะ หน้าตาก็หวานแถมใจดีนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันเลยนะคะสำหรับสินค้าตัวแรกเลยนะคะ เดี๋ยวพี่สมทรงให้ดูสินค้าตัวแรกของที่ร้านเลยนะคะ นี่คือเป็นกาแฟนะคะ กาแฟ Big One Plus Coffee นะคะ เป็นสินค้าตัวแรกเลยนะคะ ที่มีลูกค้านะคะ สั่งมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เมื่อคืนนะคะ ลูกค้าก็โอนตังมาเลยนะคะ ที่เขาอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นเจ้าของร้านขายของชำขายของโชห่วยนี่แหละค่ะ แล้วเขาเห็นพี่สมทรงไลฟ์สดเนาะเขาก็อยากดื่มกาแฟบิ๊กวันพลัสลองดูเนาะ ตอนแรกเขาก็ซื้อของที่ร้านเราไปแค่ห่อเดียวเองห่อละ 250 บาท ซื้อ 2 ห่อ 500 เราส่งฟรี ทีนี้พอลูกค้าเจ้านี้เนาะได้ชิมนะคะ กาแฟบิ๊กวันพลัสติดใจค่ะทุกคน พอได้ชิมกาแฟบิ๊กวันพลัสติดใจเลยนะคะ เพราะว่ากาแฟของเรานะคะ ไม่มีน้ำตาลเราใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล ทีนี้ลูกค้าก็เลยสั่งยกลังเลยค่ะ ไปขายปลีก 250 ราคาส่งยกลังนะคะ ก็จะมี30 ห่อนะคะ 1 ลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ 1 ลังมี 30 ห่อ เราส่งแค่ 5,700 บาท ส่งแค่ 5,700 บาท คุณลูกค้าเอาไปขาย 250 ได้เลยนะคะกำไรห่อละ 50 บาท 60 บาทนะ แล้วเราส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับกาแฟ Big One Plus อยากให้ผู้ประกอบการหรือเพื่อนๆลองสั่งไปทานดูได้นะคะห่อเดียว 250 มี 15 ซอง ถ้า 2 ห่อ 500 ทานได้ 1 เดือน 30 วัน เราส่งฟรีถึงหน้าบ้าน และมีแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ นี่คือสินค้าชิ้นที่ 1 นะคะ ของร้านเราเดี๋ยววันนี้นะคะ พี่สมทรงจะพาไปดูสินค้าต่างๆของในร้านเรานะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเหมาะสำหรับใครที่ทำธุรกิจออนไลน์จะเอาไปโพสต์ขายก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้านะคะนี่คือสินค้า ของ JTK ที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสินค้าดีมีคุณภาพนะคะทานแล้วตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นไขมันความดันเบาหวานหรือคนที่อยากลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าดื่มกาแฟต่อเนื่องนะคะของ Big One Plus ก็ทำให้น้ำหนักลดด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาชมสินค้าชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นถ้วยจานนะคะถ้วยจานไปขายใบละ20 25แล้วแต่นะคะเราก็จะมีหลากหลายลายเลยนะคะเป็น ถ้วยเซรามิกเลยนะคะมีหลายลายให้เลือกค่ะ คุณลูกค้าสามารถวิดีโอคอลดูได้นะคะ add ไลน์นะคะมาเป็นเพื่อนกับร้านเรานะคะเรามีน้องแอดมินนะคะคอยวิดีโอคอลจดออเดอร์นะคะมีราคาปลีกราคาส่งให้ดูเลยนะคะลูกค้าจะซื้อไปใช้หรือซื้อไปขายนะคะก็คุ้มนะคะถ้าเข้ามาลิงก์ร้านส่งร้านเราตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยจานนะคะที่เป็นเซรามิกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยเล็กๆนะคะ เดี๋ยวพี่สมทรงไลฟ์สดแล้วขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มต่างๆนะคะให้ผู้ประกอบการที่มองหาสินค้าเข้าร้านไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะคะเข้ามาที่ JTK ได้เลยนะคะรับประกันนะคะร้านเรา JTK ค้าขายด้วยความจริงใจค่ะ สินค้าหลากหลายเลยนะคะที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นครกสากก็มีนะคะมีสากกระเบือยันเรือรบนะคะมีครกมีสากนะคะมองหาครกสากเราก็มีนะคะ สากก็มีนะคะสินค้าก็ มีหลากหลายเลยนะคะคุณลูกค้าขาถ้วยจานนะคะเราก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นถาดนะคะคุณลูกค้าถาดรุ่นต่างๆนะคะยกโหลก็จะเป็นราคาส่งเลยนะคะใครเข้ามาลิงก์ร้านเรานะคะเป็นราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกเลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะเอาไปใช้เอาไปขายนะคะสินค้าหลากหลายกว่าหมื่นรายการเลยนะคะคุณลูกค้าขา อยากได้สินค้าตัวไหนนะคะแจ้งแอดมินเราได้เลยนะคะว่าขอให้วิดีโอคอลหรือให้ถ่ายรูปสินค้านะคะเราก็ สามารถสั่งแล้วก็บริการส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะคุณลูกค้ามีร้านอยู่ที่ไหนนะคะทั่วประเทศเราบริการส่งทั่วประเทศเลยนะคะ สินค้าเยอะนะคะเดี๋ยวส่องให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับไลน์นี้ เยอะแยะเลยนะคะสินค้า ค่ะ ลูกค้าอยากได้สินค้าตัวไหนก็ เจาะจงมาได้เลยนะคะว่าอยากได้พลาสติกเบ็ดเตล็ดเครื่องมือช่างเครื่องเขียนนะคะหรืออยากทราบราคาก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ร้านเราได้เลยนะคะเรามีราคาส่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นเบาะนะคะเบาะรองนั่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปลนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเปลนะคะ เปลนอนนะคะ มีราคาส่งนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเสื่อนะคะเสื่อก็จะมี2ขนาดมีเล็กกับใหญ่ ลูกค้าอยากได้สินค้าตัวไหนก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โกยขยะนะคะมีไม้กวาดด้วยนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นโต๊ะนะคะมีหลายรุ่นเลยโต๊ะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสต็อกถ้วยจานนะคะที่ลูกค้าที่สั่งยกลังเราก็มีราคายกลังให้นะคะสั่งยกลังเราก็มีราคายกลังให้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกะละมัง ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำนะคะของ CNN นะคะซึ่งสินค้ามีหลากหลายมากนะคะคุณลูกค้าค่ะ สินค้าเรามีหลากหลายมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่โกยขยะนะคะลูกค้าก็คือสินค้าเรานะคะ มีโชว์ขายปลีกด้วยนะคะแล้วถ้าลูกค้าจะสั่งยกโหลยกลังเราก็จะมีราคาส่งให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำนะคะถังน้ำก็มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นถังฝาถังหิ้วนะคะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะอูล่าฮูปก็มีนะคะถังน้ำใบเล็กใบใหญ่ก็มีครบเลยค่ะ เก้าอี้นะคะเก้าอี้เอนนอนสบายก็มีนะคะเก้าอี้พิงเด็ก เก้าอี้แฟนซีเก้าอี้หัวกลมเก้าอี้เท้าแขนนะคะมีหลากหลายเลย เก้าอี้แฟนซีโต๊ะญี่ปุ่นนะคะ โต๊ะพับนะคะมีหลากหลายเลยนะคะเรามาโชว์แค่บางส่วนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นชั้นรุ่นต่างๆนะคะ3ชั้น4ชั้นกระติกน้ำมีหลากหลายเลยนะคะกระติกน้ำขวดน้ำ เก้าอี้รุ่นต่างๆนะคะมีให้เลือกหลากหลายเลยเก้าอี้สแตนเลสเก้าอี้พลาสติกนะคะหรือเก้าอี้ สี่เหลี่ยมเก้าอี้กลมนะคะเวลาแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะยกโหลเราก็มีราคาส่งเลย นี่ก็จะเป็นเก้าอี้เด็กเก้าอี้พิงเกรด B เกรด A นะคะมีหลากหลายให้เลือกเลย นี่ก็จะเป็นเก้าอี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้านะคะรุ่นต่างๆเลยตะกร้ารุ่นต่างๆนะคะเรามีโชว์ให้ดูนะคะ ลูกค้าก็สามารถเอาไปขายได้เลยนะคะกะละมังรุ่นต่างๆนะคะ กะละมังเราก็มีหลายรุ่นเลยหลากหลายเลยนะคะอยากได้กะละมังอยากได้ถังอยากได้เข่งนะคะ มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเข้ามาแล้วก็สามารถเข้าลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวพี่สมทรงจะมีลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็มี ไลน์ OA ของที่ร้านนะคะเข้า ไลน์กลุ่มที่ร้านก็จะเป็นสินค้าราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะคะ ฝาชงฝาชีก็มีนะคะ มีหลากหลายรูปแบบเลยสำหรับฝาชีค่ะ แบบสแตนเลสก็มีนะคะ กะละมังก็มีตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นน้อยนะคะมีหลากหลายรุ่นเลยสำหรับกะละมังนะคะมีเยอะแยะเลยใครที่มองหาสินค้าไปขายนะคะเข้ามาที่นี่นะคะ เจทีเค ยินดีดูแลค่ะ โดยเฉพาะลูกค้าที่อยู่โคราชและต่างอำเภอนะคะเราบริการส่งฟรีถึงหน้าร้านนะคะเช็คเส้นทางผ่านแต่ละวันได้นะคะเพราะว่าร้านเรานะคะมีลูกค้าเส้นทางผ่านแล้วก็ รวมกันไปส่งทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีไปอำเภอคอนบุรีนะคะซึ่งลูกค้าที่อยู่คอนบุรีก็สามารถสั่งมาได้เลยหรือถ้าเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถสั่งมาได้นะคะเรามีโปรส่งฟรีด้วยนะคะก็เช็คได้นะคะว่าโปรส่งฟรีต้องสั่งสินค้าราคาเท่าไหร่นะคะสินค้าเรามีแบบเยอะมากมายเลยนะคะ ถ้าสั่งเต็มคันรถก็ประมาณ 100,000 อัพนะคะที่สามารถไปส่งฟรีถึงหน้าบ้านได้เลยถ้าสั่งเต็มคันรถนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะคะเป็นพลาสติกเดี๋ยวพี่สมทรงให้ดูพลาสติกก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไป ดูสินค้าเบ็ดเตล็ดนะคะเพราะว่ามีสินค้าเยอะมากนะคะตรงนี้ก็จะเป็นถังบวกฝานะคะรุ่นต่างๆเลยจะเป็นถังฝาสีนะคะหิ้วได้หรือเป็นถังฝานะคะ มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะเป็นสีขาวสีดำ ถังใส่น้ำแข็ง ถังรุ่นต่างๆนะคะเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้เราก็จะสต็อกให้โชว์แค่บางส่วนนะคะถ้าลูกค้าสั่งเอาไปขายเราก็จะมีสต็อกนะคะ ถังยิ้วงูเราก็มีทุกรุ่นเลยนะคะถังยิ้วตางูนะคะแล้วก็พวกกระจาดต่างๆนะคะมีเยอะแยะมากมายเลยเก้าอี้นะคะรุ่นต่างๆเก้าอี้พิงนะคะสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวสีฟ้าสีชมพูอยากได้สีอะไรเราก็มีหลากหลายเลยนะคะอันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้แม่บ้านนะคะที่มีหลากหลายส่วนน้ำยาล้างจานเราก็จะมีนะคะของลีโอนะคะของกุ๊กลีโอมีทั้งแบบขวดและแบบซองเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เอาไปขาย10 บาท20 บาทนะคะเรามีหลากหลายเลยนะคะ ตู้กล่องต่างๆมีนะคะเสื่อน้ำมันเราก็มีนะคะเสื่อน้ำมันเป็นม้วนๆเลยนะคะมีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกเลย ค่ะ ชั้นวางของนะคะก็มีหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นชั้น4ชั้นดำ3ชั้นสีหวานๆนะคะมีให้เลือกหลากหลายเลยสำหรับชั้นวางของนะคะพวกพลาสติกต่างๆนะคะเราก็มีให้เลือกนะคะ กล่องต่างๆนะคะกล่องเดอะบ็อกนะคะ มีหลากหลายเลยตะกร้ากระจาดรุ่นต่างๆนะคะเราก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะสำหรับกระจาดตะกร้า นะคะ เข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวติดตามช่อง YouTube ของ JTK ด้วยนะคะเรามีช่อง YouTube ชื่อช่อง JTK แบ่งปันเป็นภาษาไทยนะคะเดี๋ยวพี่สมทรงก็จะแปะลิงก์นะคะทุกคนสามารถเข้าไปติดตามเลยนะคะว่า JTK อยู่ที่ไหนแล้วก็เจ้าของร้านหน้าตายังไงนะคะแล้วช่วยต่อยอดลูกค้าอย่างไรนะคะก็ติดตามได้นะคะสำหรับ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วก็สนใจที่จะเป็นลูกค้าร้านเรา JTK นะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเราอยู่แล้วก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยในลิงก์นะคะ เสื่อโฟมเราก็มีสต็อกเยอะนะคะสั่งได้นะคะเสื่อโฟมเข่งนะคะไปขาย20 บาทนะคะเข่งโหลละ190 บาทนะคะโหลละ190 บาทนะคะยกโหลมีหลากหลายราคาเลยนะคะตะกร้าแล้วก็ตะกร้ารุ่นต่างๆนะคะตะกร้าเล็กตะกร้าน้อยนะคะมีหลากหลายเลย ไลฟ์นี้จะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะสำหรับร้านค้าที่มองหาสินค้าราคาส่งนะคะมีประโยชน์อย่างสูงเลยนะคะแล้วเข้าไปที่ร้านเรานะคะก็สามารถ เข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วมีน้องแอดมินนะคะคอยตอบคอยบริการไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะคะเราบริการส่งถึงหน้าบ้านเพราะว่าจะมีขนส่งนะคะที่จะบริการคุณลูกค้านะคะส่วนค่าขนส่งนะคะเราก็มีโปรส่งฟรีแต่ถ้าเกิดสั่งชิ้น2ชิ้นเราก็ส่งนะคะถ้าชิ้น2ชิ้นก็เป็นราคาส่งนะคะแต่ว่าลูกค้าต้องจ่ายค่าขนส่งเองเพราะว่าทางร้านเรา คิดราคาส่งแล้วนะคะ กล่องล้อเราก็มีนะคะกล่องล้อของ CNN นะคะมี3สีน้ำเงินเขียวแดงนะคะเราก็มีนะคะพร้อมส่งนะคะของ CNN เราก็ลงเป็นคันรถ10ล้อนะคะลูกค้าที่เป็นสาวกของ CNN นะคะของเราก็มีหลากหลายเลยนะคะสามารถสั่งได้นะคะกล่องล้อรุ่นต่างๆถังน้ำนะคะหลากหลายนะคะถังน้ำมีหลายแบบเลยให้เลือกซื้อนะคะสำหรับถังน้ำ พี่สมทรงต้องขออนุญาตแอดมินกลุ่มต่างๆนะคะที่เอาไปแชร์ลงกลุ่มเนาะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เนาะถ้าผู้ประกอบการนะคะมัวแต่ขายหน้าร้านอย่างเดียวอ่ะแย่แน่เลยเนาะก็ต้องขอบคุณกลุ่มต่างๆที่อนุมัติโพสต์ JTK นะคะให้ได้ลูกค้าได้เห็นนะคะว่าสินค้าร้านเรามีอะไรบ้างและร้านเรานะคะมีตัวตนนะคะบริการส่งถึงหน้าบ้านทีนี้นะคะแอดมินกลุ่มต่างๆอนุมัติโพสต์ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณมากๆนะคะใครเป็นเจ้าของกลุ่มไหนแล้วพี่สมทรงไปโพสต์บ่อยๆทักมาในแชทได้นะคะเดี๋ยวพี่สมทรงจะมีของ เล็กๆน้อยๆให้เป็น รางวัลที่อนุมัติโพสต์ให้ด้วยนะคะทักมาได้เลยนะถ้ากลุ่มไหนที่เป็นแอดมินแล้วก็อนุมัติโพสต์ให้พี่สมทรงบ่อยๆเดี๋ยวพี่สมทรงจะส่งกาแฟให้ทานนะคะเป็นกาแฟไม่มีน้ำตาลนะคะเป็นกาแฟ Big One Plus ซึ่งพี่สมทรงก็เป็นเจ้าของแบรนด์เองนะคะตรงนี้นะคะสินค้าหลากหลายนะคะเป็นพวกพลาสติกเดี๋ยวพี่สมทรงจะให้ไปดูสินค้าเบ็ดเตล็ดหน้าร้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ กล่องก็มีหลายรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูอันนี้ก็เตรียมรถไปส่งที่คอนบุรีนะคะเขาสั่งมาเซ็ตประมาณเกือบ 60,000 นะคะที่คอนบุรีสั่งเราก็จะบริการส่งถึงหน้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านของพี่สมทรงนะคะติดธกส.อำเภอโชคชัยนะคะเข้ามาปุ๊บก็เป็นมุมนี้เลยเป็นมุมทุกอย่าง20นะคะที่คุณลูกค้านะคะชอบมุมนี้มากเลยเพราะว่ามุมนี้นะคะเข้าไปในมุมนี้นะคะ20ทุกชิ้นเลยแล้วทีนี้ลูกค้าที่มีพื้นที่ว่างๆนะคะลองมาเปลี่ยนพื้นที่ว่างให้เป็นเงินกับเรานะคะใช้พื้นที่ว่างแค่3 คูณ 3 เมตรเองนะคะก็จะได้JTK 20 อย่างนี้เลยนะคะพอเราเข้าไปในมุมนี้นะคะจะเป็นสินค้าราคาเดียวเลย20ทุกชิ้นเลยค่ะ ดึงลูกค้าเข้าร้านได้นะคะเพราะว่าสินค้า20เดี๋ยวนี้คุณภาพดีนะคะแล้วก็ เข้ามามุมนี้ก็จะเป็นสินค้า20ทุกชิ้นเลย ใครที่มีหน้าร้านอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นร้าน โชห่วยร้านธงฟ้าประชารัฐร้านอะไรก็ได้มินิมาร์ทหรือร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านก่อสร้างนะคะที่ยังมีพื้นที่ว่างๆนะคะก็สามารถเอา JTK ทุกอย่าง 20 ไปลงหน้าร้านได้นะคะเพราะว่าเป็นมุมที่น่าสนใจมากๆนะคะเขาเรียกว่าเปลี่ยนพื้นที่ว่างๆให้เป็นเงินนะคะกลุ่มลูกค้าเดิมนะคะลูกค้าเข้ามาร้านเราเราก็สามารถนะคะมีมุมนี้นะคะไว้ดึงลูกค้าเพราะว่าสังเกตดูเนาะพอตั้งแต่พี่สมทรงมีมุมนี้นะคะลูกค้าก็จะแวะมุมนี้ก่อนเพราะว่าเข้าไปปุ๊บ20ทุกชิ้นเลยค่ะส่วนในร้านนะคะเราก็จะมีหลากหลายราคานะคะ สายรุ้งนะคะสวยๆนะคะโหลละ180 บาทเองนะคะยกโหล180เราก็สามารถสั่งได้นะคะ180 บาทยกโหลมี12เส้นนะคะยาว3เมตรกว่าเลยนะคะสวยนะคะสายรุ้งเอาไปประดับช่วงปีใหม่นะคะซึ่งมุมนี้นะคะก็เป็นสินค้าขายดีนะคะตรงนี้ก็จะเป็น gift shop เบ็ดเตล็ดนะคะเป็นสินค้านะคะ20 บาททุกชิ้นเลยแล้วงานดูดีมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็น gift shop นะคะ20 บาททุกชิ้นเลยนะคะสำหรับมุมนี้ เป็นมุมที่ขายดี ที่คาดผมก็มีนะคะกิ๊บติดผมโบผูกผมนะคะ หวีนะคะรุ่นต่างๆนะคะสวยงามนะคะโบผูกผมนะคะมีหลากหลายเลยนะคะสำหรับมุมนี้นะคะ เนี่ยค่ะอยากให้ผู้ประกอบการนะคะลองดูนะคะว่า เข้ามา JTK นะคะเป็นลูกค้าเรา ยินดีแนะนำด้วยความจริงใจนะคะแล้วมุมนี้ใครเข้ามาร้านพี่สมทรงก็จะมีมุมกาแฟให้ชิมฟรีนะคะมุมนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟบิ๊กวันพลัสนะคะซึ่งใครเข้ามาปุ๊บนะคะพี่สมทรงก็จะชงกาแฟบิ๊กวันพลัสให้ชิมฟรีเลยนะคะสำหรับกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลนะคะที่บอกนะคะขายดีมากนะคะ250 บาทมีถึง15ห่อนะคะทุกคนแล้วมุมข้างในนะคะก็จะเป็นมุมที่รวมหลากหลายราคานะคะไม่ว่าคุณลูกค้าอยากได้สินค้าราคาเท่าไหร่นะคะเราก็จะมีมุมนี้นะคะมีสากกระเบือยันเรือรบเลยนะคะใบเลื่อยเลื่อยอย่างเงี้ยค่ะเรามีราคายกโหลราคาส่งนะคะเลื่อยธนูหรือว่าเลื่อยลันดาหรือเลื่อยต่างๆนะคะเรามีทุกอย่างครบชุดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เราโชว์ขายปลีกนะคะแต่ลูกค้านะคะที่เอาไปขายต่อเรามีราคาส่งให้ทุกชิ้นนะคะจะเป็นราคาส่งยกโหลก็มีนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามช่อง YouTube เจทีเค แบ่งปันนะคะทางร้านเรา เจทีเค แบ่งปันจริงๆนะคะสำหรับผู้ประกอบการนะคะที่อยู่โคราชและต่างอำเภอนะคะสนใจที่จะมีหน้าร้านแบบนี้นะคะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง by เจทีเค ได้นะคะสอบถามรายละเอียดนะคะว่าร้านเรานะคะมีโครงการคนละครึ่งช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างไรบ้างนะคะถ้าสนใจก็ทักมาก่อนเต็มนะคะเพราะว่าพี่สมทรงก็จะเปิดรับเฉพาะโคราชและต่างอำเภอนะคะ ที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกับเรานะคะ มีสินค้าให้เลือกมากมายเลยนะคะ การที่เราจะลงทุนนะคะลูกค้าชอบถามว่า สั่งเท่าไหร่ดีลูกค้ามีงบเท่าไหร่ยิ่งลงสินค้าเยอะของก็น่าซื้อนะถ้าเราเปิดร้านใหม่ต้องเป็นหลักแสนนะคะแต่ถ้าเกิดเรานะคะยังไม่มีหน้าร้านเลยเราก็ต้องเอาสินค้าไปวางให้ดูเยอะๆเต็มๆน่าซื้อ นะคะช่วงเปิดร้านใหม่ต้องเป็นหลักแสนนะคะแต่ถ้าเกิดเราเปิดร้านแล้วมีหน้าร้านแล้วเราซื้อของเท่าไหร่ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นราคาส่งนะคะตั้งแต่ชิ้นแรกเลย เราก็สามารถสั่งของไปเติมหน้าร้านได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสินค้าขายดีทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือช่างนะคะเยอะแยะเลย ทุกอย่างก็จะเป็นราคาส่งนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ค่ะเห็นไหมคะว่าที่ร้านเราสินค้าเยอะแยะมากมายเลยถ้าสมมติว่าผู้ประกอบการนะคะมองหาสินค้านะคะพี่สมทรงก็ต้องฝาก เจทีเค จุฑาเครื่องครัวนะคะร้านเรานะคะยินดีบริการนะคะสำหรับคุณลูกค้าทุกคนเลยที่เข้ามานะคะรับประกันที่นี่ไม่มีโกงนะคะเพราะว่าร้านเรามีตัวตนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราจะสั่งสินค้าเนาะเราต้องให้พนักงานนะคะจัดสินค้าลูกค้าบางเจ้าพี่สมทรงเคยใจดีเนาะเคยจัดสินค้าให้ก่อนเนาะแล้วทีเนี้ยพอเราจัดเสร็จเราก็เสียเวลาจัดเป็นวันๆ2วันเนาะแต่ลูกค้าถ้าไม่ได้รับเงินมัดจำนะคะบางทีเขาก็ยกเลิกเฉยเลยก็มีนะคะไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรเขาก็จะเงียบไปเลยทีนี้ทางร้านเรานะคะก็ต้องขออนุญาตลูกค้าทุกท่านนะคะถ้าสั่งสินค้าของ เจทีเค นะคะเราก็ต้องมัดจำก่อนนะคะมัดจำปุ๊บนะคะทางร้านก็จะจัดสินค้าให้เลยนะคะภายในไม่กี่วันนะคะลูกค้านัดวันได้เลยนะคะสามารถบริการส่งได้วันไหนสมมุติสั่ง100,000สั่งวันนี้เราจัดวันนี้ก็เสร็จเลยนะคะพรุ่งนี้ก็ส่งได้เลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะก็ขอให้มัดจำค่าสินค้าบางส่วนก่อนสัก 10% ยังดีนะคะสั่งมา100,000มัดจำสัก 10,000 ก็ได้นะคะสั่งมา 5,000 มัดจำสัก500ก็ได้นะคะตรงนี้เพื่ออะไรคะเพราะว่าลูกค้ายกเลิกออเดอร์เยอะมากจากที่แม่ค้าใจดีนะคะ
ถ้ามันยิงมันก็เข้าระบบ
แล้วทีนี้นะคะก็ถ้าใครนะคะที่มองหานะคะเราไม่ได้มีแต่สินค้า20ราคาเดียวนะคะเรามีสินค้าทุกราคาเลยนะคะหลากหลายเลย ตรงนี้ก็จะมีดมีหลายแบบเลยนะมีด จอบเสียมเราก็มีนะคะมีสินค้าหลากหลายเลยนะคะไม่ได้มีแต่ สินค้า20อย่างเดียวมีดพลาก็มีนะคะเดี๋ยวพี่สมทรงส่องให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกับดักหนูนะคะแล้วก็มีดพลาจอบเสียมเราก็มีนะคะทุกอย่างมีราคาส่งฉมวกนะคะ ที่เขาไปจับปลา หนังสติ๊ก อันนี้ก็จะมีดอันนี้ก็จะเป็นเสียมนะคะแล้วก็
มี
เกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้าอะไรมีทุกอย่างเลยนะคะขวานอะไรก็มี หลากหลายเลยนะคะ จอบเสียมก็มีนะคะมีทุกอย่างเลย นะคะตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็น สินค้าที่เป็นราคาส่งนะคะที่อยู่ข้างหลังเยอะแยะมากมายลูกค้าสามารถเข้าไปดูในลิงก์ร้านส่งเราได้เลยนะคะ มีหลากหลายมากค่ะ มุมนี้นะคะเราก็เรียงสินค้านะคะไว้ขายปลีกและลูกค้าที่เข้ามาร้านเรานะคะสามารถดูสินค้าตรงนี้ได้เลยแล้วเราก็จะไปจัดยกโหลให้นะคะลูกค้าบางท่านนะคะก็มาชี้เลยนะคะเอาแบบนี้1โหล1โหล2โหลอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปจัดให้ตามที่คุณลูกค้าต้องการนะคะซึ่งสินค้าร้านเรานะคะก็ที่บอกนะคะมีกว่าหมื่นรายการเลยลูกค้าก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ แก้วน้ำก็มีหลายแบบเลยนะคะสำหรับแก้วน้ำ เนี่ยค่ะแก้วน้ำแก้วกาแฟนะคะมีหลายแบบเลย นี่คือแก้วกาแฟนะคะ นี่แก้วกาแฟก็มีสวยๆหลายแบบเลย งานนี้ก็ใส่กล่องด้วยนะคะเป็นแก้วกาแฟช่วงปีใหม่นะคะแก้วขายดีนะคะ เนี่ยค่ะรูปแบบแก้วนะคะมีหลายแบบเลยเอาไปขายใบละ20นะคะ อันนี้ส่งโหลละ190นะคะสวยๆนะคะแก้ว มีแต่ลายสวยๆนะคะ
ของมันกลับไปกินหนึ่ง
มีหลากหลายลายเลยนะคะ หลากหลายเลยนะคะสินค้าเรานะคะอันนี้ลูกค้าก็สั่งไว้แล้ว อันนี้ลูกค้าออนไลน์นะคะที่บอกนะคะสั่งเราไม่เยอะเราก็ส่งเนาะ ที่บอกว่าเวลาเข้าลิงก์ร้านเรานะคะเป็นราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกนะคะก็อันนี้ลูกค้าสั่ง100 ใบสู่แยกออกมาแล้วเหรอแก้วเยติ
อันนี้ตัวหนึ่งตัวที่มาอยู่ฝั่งนู้น
รวมไม่ได้100 ใบเนาะ เดี๋ยวหมดแล้วก็สั่งใหม่เนี่ยค่ะก็อันนี้คือลูกค้าสั่งมาในลิงก์นะคะที่บอกว่าลูกค้าที่มีงบน้อยก็สั่งได้งบเยอะก็สั่งได้นะคะเราบริการส่งนะคะเพราะว่าเราใช้วิธีส่งแฟลชได้ถ้าสั่งไม่เยอะนะคะถึงคุณลูกค้าจ่ายค่าขนส่งนะคะคุณลูกค้าไปขายก็ยังมีกำไรนะคะ ค่ะสำหรับไลน์นี้นะคะพี่สมทรงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะและอย่าลืมนะคะว่า เจทีเค เรานะคะบริการด้วยความจริงใจนะคะใครที่สนใจก็โทรมาได้นะคะ 0843201886 ID Line นะคะจุฑา2019แล้วก็เข้าไปคลิกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเรามีช่อง YouTube ให้กดติดตามด้วยแล้วก็มี ไลน์กลุ่มนะคะสามารถเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วการที่เข้าไปในไลน์กลุ่มคุณลูกค้าเข้าไปแล้วก็ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะคะทักทายมาได้ว่าเปิดร้านอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรหรือกำลังมองหาธุรกิจหรือสนใจสามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะเพราะว่าพี่สมทรงนะคะก็จะได้ไปช่วยตอบด้วยแล้วก็ยินดีบริการด้วยตัวเองเลยนะคะสามารถคุยโดยตรงกับพี่สมทรงซึ่งเป็นเจ้าของเองเลยนะคะยินดีบริการด้วยความจริงใจนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นมีดนะคะมีดเราก็มีเยอะนะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้ว ต้องขอบพระคุณนะคะแอดมินกลุ่มต่างๆที่อนุมัติโพสต์นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะไปก่อนนะบ๊ายบายแล้วติดตามไลฟ์สดหน้าสำหรับ เจทีเค นะคะถ้าอยากให้เราต่อยอดธุรกิจให้มาเป็นลูกค้าเราสิคะสวัสดีค่ะ